ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะเจอกับครูกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆอ่าสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับโครงการแล้วนะคะ สำหรับอนุบาลสองเรานะคะ เรียนโครงการอะไรคะเด็กๆไหนตอบสิคะ อ่าใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะเยี่ยมมากโครงการส้มใช่ไหมคะ ส้มก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะเด็กๆมีส้มอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะมีส้มโอ ส้มเช้ง ส้มเขียวเขียวหวานใช่ไหมคะ โอ้มีเยอะแยะเลยนะคะเด็กๆก็สนุกกับการเรียนโครงการกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูกันก็จะพาเด็กๆมาทำงานศิลปะกันค่ะ แต่ศิลปะของครูกันวันนี้นะคะ ครูกันก็จะให้เด็กๆทำในหนังสือนะคะทำในหนังสืออัจฉริยะเล่มนี้ค่ะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ พร้อมกับดินสอนะคะ แล้วก็สีสำหรับระบายภาพนะคะ ใครไปหยิบมาแล้ว นะเตรียมพร้อมเลยค่ะ ค่ะเด็กๆได้หนังสือมาแล้วใช่ไหมคะได้หนังสือมาแล้วนะคะเด็กๆเปิดหน้าเจ็ดเลยค่ะ อ่าเปิดแล้วใช่ไหมคะ มาดูซิว่าเขาว่ายังไงนะคะในหนังสือหน้านี้นะคะ อ่าดูอ่านตามครูกันนะคะ ลวดลายของกระถางต้นไม้เขาบอกว่าลวดลายของกระถางต้นไม้นะคะอ่าดูคำสั่งค่ะ ใช้เส้นและรูปร่างที่กำหนด สร้างลวดลายกระถางต้นไม้และระบายสีภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้เส้นและรูปร่างที่กำหนด สร้างลวดลายกระถางต้นไม้ และระบายสีภาพอ่าเขาบอกว่าให้ใช้เส้นในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี้นะคะเส้นสีแดงนี้นะคะมาสร้างลวดลายในกระถางต้นไม้ต้นนี้นะคะเราจะใช้เส้นไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะว่าเด็กๆอยากจะสร้างลวดลายอะไรนะคะ สำหรับครูการนะคะขอใช้เส้นนี้ก่อนนะคะเด็กๆจะใช้เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะอาค่ะลากเลยค่ะ อ่าครูการขอใช้เส้นเฉียงก่อนนะคะเส้นตรงเฉียงนะคะ อ่าลากค่ะ อ่าลากเลยค่ะช้าๆลากเลยค่ะอ่าเด็กๆลากเลยนี่นะคะ ต่อไปเห็นไหมเส้นเฉียงครูกันเสร็จแล้วต่อไปครูกันขอใช้ วงกลมอ่าวงกลมอันนี้นะคะมาใส่ อ่าใส่วงกลม ใส่วงกลม ใส่วงกลมอ่าใส่วงกลม ใส่วงกลมอ้าวเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จไหมคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วครูการใช้วงกลมเสร็จแล้วครูการขอใช้เส้นหยักนี่เออเส้นโค้งนี้นะคะ อ่าใช้เส้นโค้งนี้โค้งไปโค้งมา โค้งไปโค้งมาคุณครูการใช้แบบต่อเนื่องนะคะเด็กๆอ่ะโค้งไปโค้งมา อ้าวเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ครูการอยากใช้ เส้นโค้งนะคะลีลามือมันเส้นลีลามือเลยนะคะอ่าโค้งอ่าโค้งลง อ่าโค้ง อ่าโค้งขึ้น โค้งลงโค้งขึ้น โค้งลงอ้าวเสร็จแล้วที่นี่เหลือเส้นอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะเหลือเส้นหยักนะคะครูกันก็จะใช้เส้นหยักหนึ่ง อ่าสอง สาม อ่าอยากขึ้นเนี่ยอย่างนี้นะคะอยากลง อยากขึ้น อ้าวเสร็จแล้วค่ะพอเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะครูกันระดับแรกเริ่มตรงนี้ก่อนค่ะ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะของเด็กๆจะเสร็จหรือยังคะของครูกันจะเสร็จแล้วค่ะ อ่าจะเสร็จแล้วนะเด็กๆใกล้จะเสร็จหรือยัง ของครูกันจะเสร็จแล้วใครไม่ยังไม่เสร็จไม่ไม่เป็นไรนะคะ ทำมาส่งทีหลังได้นะคะ อ่าครูกันอนุญาตให้เด็กทำมาส่งทีหลังได้นะคะ อ่านะคะเสร็จแล้วค่ะของครูกันนะคะเห็นไหมเป็นกระถางต้นไม้ที่สวยงามเลยค่ะ